ถวายความเคารพครับท่านพระอาจารย์
แม่สาธุ อันนี้ใครเอ่ยปกป้องศาสนาเนี่ยใครเนี่ย
เป็น คนไทยคนหนึ่งครับที่ปกป้องพระพุทธศาสนาครับ
อืม
ผมอยากจะกราบเรียนหลวงพ่อถามว่า หลวงพ่อต้องการด้วยเหตุผลอะไรครับที่จะต้องไป เหมือนว่า ไปช่องสามแล้วจะไปออกโหนกระแสเพื่ออะไรครับหลวงพ่อ
เนี่ยเราก็อยากจะถามเราก็จะถามเหมือนกันจะได้ฟังเนาะก็ไม่ได้ฟังเนาะ คนก็โทรกวนอยู่นะ
<laughs>
เออ
นี่เป็นนี่โทรเข้ามานี่จะ50-60สายแล้วเนี่ยมันโทรเข้ามาเนี่ย
คือบางอย่างในทางของพระหลวงพ่อก็ทำไม่ถูกหลายเรื่องนะครับ อันนี้ผมขอตำหนิได้ไหมเอ่ย
ได้
ในทางการพระพุทธศาสนาคือศีลสมาธิสติปัญญาคือการใช้วาจาและวาจาสุภาพอะครับหลวงพ่อคือวันนั้นอ่ะ หลวงพ่อก็ไปตะโกนอยู่หน้ารายการช่องสามมันก็อันนั้นก็ไม่สมควรใช่ไหมครับ คือถ้าหลวงพ่อ พร้อมที่จะปกป้องศาสนาจริง คือเราทำตัวหลวงพ่อครับคือทำตัวเพื่อปกป้องศาสนา เราไม่ต้องไปทำตัวคนอื่นครับเราต้องทำตัวตัวเองก่อน อันนี้ผมไม่ได้สอนนะครับ
นี่ไม่ได้ยินเสียงเลยไม่ได้ยินเสียงเลย อืม ไม่ได้ยินเสียงคุณปกป้องเลย
คือบางอย่างนะครับหลวงพ่อคือในการทางพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านจะบอกว่า ใครจะบูชาเราหรือไม่บูชาก็ตามขอให้สาวกของเราเป็นคนที่บูชาและสรรเสริญเรา
อืม
คือในทาง
ว่าไป
ที่หลวงพ่อไปออกรายการนู้นไปออกรายการนี้หลวงพ่อไป ทำอย่างงู้นอย่างเงี้ยคือเหมือนหลวงพ่อทำให้ศาสนาเสื่อมตอนนี้ครับ
อืมเสื่อมยังไง
หนึ่งคือ พระมหาเถระพระผู้ใหญ่ชั้นผู้ใหญ่ท่านก็คือในการรักษาศีล คือเราทำตัว เองให้ดีก่อนนะครับหลวงพ่อ คือก่อนที่เราจะไปว่าคนอื่นว่าอย่างงู้นอย่างนี้ว่าเขาทำลายศาสนาถ้าเขาทำลายศาสนาจริง หลวงพ่อก็ต้องปกป้องศาสนาด้วยการเชิญญาติโยมมาทำบุญที่วัดครับ ด้วยการเผยแผ่ธรรมะของหลักพระพุทธเจ้า ไม่ใช่หลวงพ่อไปอันเนี้ยไปออกรายการมาเนี้ยเหมือนทำให้
เอาอย่างนี้ก่อน เอาอย่างนี้ก่อนคุณเป็นคริสเตียนหรือว่าเป็น อิสลาม
ผมเป็นศาสนาพุทธครับถือพุทธโดยตรงเลย ผมบวชมาได้7 พรรษา บวชเป็นเณรอีก10 ปี รวมเป็น17 ปีได้เปรียญธรรม7 ประโยคครับหลวงพ่อ
บอกตัวเองได้ไหมคุณเป็นคริสเตียนหรือว่าเป็นอิสลาม นะ บอกตัวเองได้ไหมคุณเป็นคริสเตียนหรือเป็นอิสลาม
ผมเป็นศาสน ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งครับเป็นศาสนาพุทธที่นับถือศาสนาพุทธครับ คนไทยคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้คน
เคยบวชเรียนไหม
แค่คนเดียว เคยบวชเรียนครับบวชเรียนจนได้เปรียญธรรม7 ประโยคครับ
บวชเรียนบวชเรียน7ประโยค
ครับ
ลองท่องบาลีให้สักบาทดิให้สักลองท่องบาลีให้สักบาทดิ
คือตอนนี้ผมพูดในหัวข้อที่หลวงพ่อการที่หลวงพ่อทำตัวอยู่นะครับ คือ
คุณม่อนนี่จบกี่ประโยคคุณม่อน
หลวงพ่อจะว่า
<laughs> คุณม่อนเรียนจบกี่ประโยค
คือผมไม่ได้บอกว่าผมจะต้องศาสนานู้นศาสนานี้แต่การที่ว่าผมอาจจะศาสนานู้นศาสนานี้แต่ผมไม่ทำตัวให้ผมต่ำลงครับหลวงพ่อ คืออันนี้ผมมาพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่จะปกป้องศาสนา เพื่อไม่ให้คนใดคนหนึ่งมาทำลายศาสนา คุณมั่นว่าผมถูกไหมครับ ที่หลวงพ่อท่านไปทำอย่างนั้นก็ไม่ถูก ที่ท่านไปไลฟ์สดหรือไป บอกว่า รายการนู้นทำอันนั้นรายการนี้ทำอย่างนี้คือทั้งที่เขาเอาความจริงมาพูด แต่สิ่งที่พระสงฆ์ควรทำคือปกป้องศาสนา คือการเชิญชวนญาติโยมมาปฏิบัติธรรมครับหลวงพ่อ ไม่ใช่หลวงพ่อไป แบบหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อปกป้องแต่หลวงพ่อไปการปกป้องของหลวงพ่อมันผิดวิธีครับ การปกป้องของหลวงพ่อมันผิดวิธี ถ้าหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อปกป้องจริงหลวงพ่อก็ควรที่จะดึงญาติโยมมาหลวงพ่อควรใช้ไลฟ์หลวงพ่อเนี่ย ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ ในคนที่มาดูวันนี้หลวงพ่อควรใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดที่หลวงพ่อจะทำได้ หลวงพ่อไม่ต้องไปว่าคนนู้นศาสนานู้นศาสนานี้ ศาสนาไหนก็สอนให้เราเป็นคนดีครับ
เนี่ยตอนนี้คุณเป็นพระหรือเป็นโยม
ใช่ ตอนนี้ผมเป็นโยมครับหลวงพ่อ
ตอนนี้คุณ เป็นโยมเคยบวชมา7ประโยคเคยทำกรรมฐานไหม
กรรมฐานก็ทำครับหลวงพ่อ
เคยทำแล้วถามหน่อยว่า กรณีที่ โยมเบียร์เนี่ยเขาบอกว่าไม่ไหว้พระพุทธรูป นะฮะพระเครื่องไม่มีพุทธคุณเนี่ยคุณว่าไง
หลวงพ่อครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า
ตอบ
เอ้ามันก็จริง
ไม่ต้องไปเฉยเฉย ตอบว่า
ท่านก็ต้องเข้าใจสิครับ
การที่ไม่เคารพพระพุทธรูปเนี่ยการไม่กราบไหว้ การพระพุทธพระเครื่องไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุณตอบมา ว่ามันถูกไหม
แล้วผมถามก่อนว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไง
อย่ามั่ว
ใคร
อย่ามั่ว
คุณอายามั่วคุณอายามั่วพระพุทธเจ้าบอกว่าใครจะสักการะเราก็ตาม ใช่ไหมครับ ท่านไม่ได้บังคับว่าใครควรที่จะสักการะหรือไม่สักการะ คืออันนั้นคือคำพูดครับคำพูด
ถามตอบคำถามมาตอบคำถาม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
7 ประโยคเนี่ยมีสมองไหมมีสติปัญญาไหมตอบมาว่า สิ่งที่เบียร์บอกว่าไม่ต้องเคารพพระพุทธรูปเนี่ยพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีคุณเนี่ยทำถูกต้องไหม
เดี๋ยวม่อนตอบให้นะเดี๋ยวม่อนตอบให้คุณปกป้องแป๊บหนึ่ง คือธรรมเนี่ยนะมันมี
ไม่ยอมตอบนะ
ธรรมมันมีลำดับเนาะมันไม่จำเป็นว่าต้องเลือกซ้ายเลือกขวา นะคะธรรมที่พระองค์ทรงตรัสเนี่ยมันมีทั้ง ทั้งสองเขาเรียกว่าอะไรทั้งกุศลอกุศลแต่ธรรมบางอย่างเนี่ยมันเป็นลำดับ อย่างเช่นอามิสบูชาพระองค์ไม่ได้ให้ทิ้งแต่บอกว่าปฏิบัติบูชานั้นประเสริฐกว่า แล้วจำเป็นต้องทิ้งอามิสบูชาไหมพระองค์ก็ไม่ได้บอกให้ทิ้ง นะคะ อันนี้เป็นกลางนะอันนี้พูดเป็นกลางไม่ได้แบบเข้าข้างใครเลย คือทำมันมีลำดับของการลำดับ1 2 3 4
แล้วผมถามเลยครับถามคุณจอสอง ในสิ่งที่ว่า ในเช่นวัตถุมงคล ใครจะควรบูชาหรือไม่บูชานั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของส่วนบุคคลใช่ไหมครับ
คือม่อนเข้าใจนะม่อนเข้าใจว่า คืออันเนี้ยมันก็เป็นทำตามลำดับอีกเหมือนกันก็คือว่า สมัยหนึ่งเนี่ยนะที่พระพุทธองค์
ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่ชาวพุทธแล้วนะไอ้ที่พูดแบบนี้มันไม่ใช่ชาวพุทธแล้ว นะพระเจ้า นะ เชื่อในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ไอ้เนี่ยมันปลอมตัวมา
ท่านรู้ได้ไงว่าผมปลอมตัวมา ท่านรู้ได้ไง
ปลอมตัวมาเป็นชาวพุทธเนี่ยปลอมตัวมาเป็น ไอ้ องค์กรปกป้องเนี่ย มันพยายามจะขายความคิดไม่เคารพพระพุทธรูปไม่เคารพพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย
ท่านแน่ใจนะว่า
เราก็ต้องเดี๋ยวเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะว่าเขาไม่ให้เคารพจริงหรือเขาไม่ให้เคารพพระพุทธรูปจริงหรือเปล่ามีคลิปไหมเขาพูดอย่างนั้นจริงไหม
มันมี
เขาอาจจะ
หลักฐานมันมีหมดแหละ
แล้วคำที่ในพระไตรปิฎกท่านพระพุทธเจ้าบอกว่าต่อไปในภายภาคหน้าใครจะบูชาเราหรือไม่บูชาเรา มันก็อยู่กับเขาอันนี้คือมันแปลว่าในพระไตรปิฎกนี้คือผิดใช่ไหมครับ
อย่ามาขายความโง่ปท7เลยเสียสำนักเรียนเขานะเสียสำนักเรียนเขา
แปลว่า คือท่านแปลว่าท่านไม่ได้อ่านแปลว่าท่านไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกจริง
ก็ม่อนบอกไปแล้วเนาะว่ามันไม่จำม่อนบอกไปแล้วเนาะว่าเรา
ถาม
ไม่จำเป็นจะต้องเลือกแบบนั้นเนาะ เราจะทิ้งสิ่งหนึ่งแล้วก็ไปเลือกสิ่งหนึ่งมันก็ถามว่าแค่อามิสบูชาคุณยังทำไม่ได้คุณจะเรียกว่าปฏิบัติบูชาได้ยังไง ความอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะมันต้องมี
หน่อย นี่ ตอบหน่อย
เราสามารถคุยกันดีๆได้นะเราสามารถคุยดี
ไม่ผมก็พร้อมที่จะคุยดีแต่หลวงพ่อท่านมาใส่อารมณ์ใส่ผมก่อนนะครับ
ๆอืม เออเราคุยกันดีๆได้คือไม่จำเป็นว่าเออเราคุย
คือหนึ่ง
ว่ามันเป็นยังไงปรับทัศนคติ
หาว่าเราใส่อารมณ์ ไม่
แล้วไม่คือผมถามหลวงพ่อก่อนในเมื่อหลวง
คุณปกป้องคุณ ไม่ตอบถามคุณไม่ตอบเลยอะนะ
ก็ผม
ถามไม่ตอบเลยถามการ
ถาม
บูชาพระเครื่องเนี่ยมันเลวตรงไหนมันชั่วตรงไหน ตอบมาดิ ไม่ตอบ ไม่ตอบก็จะเชิญลงอะนะ แต่มันเชิญตรงไหนว่าเชิญไม่เป็นสักทีวะ
คือที่ม่อนขึ้นมาเนี่ยหลวงพี่เชิญนะเออแล้วก็ม่อนก็เป็นกลางเนาะคุยเป็นกลางนะไม่ได้แบบ ไม่ได้อยู่เข้าข้างใครเลย มาฟังว่า
เยินผ่อน
ม่อน
เมื่อกี้หลวงพ่อ เมื่อกี้หลวงพ่อพูดอะไรครับ อะไรคืออะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้ยิน
ไม่คือ อันเนี้ยมันอยากฟังว่าหลวงพ่อจะมีทัศนคติยังไงจะไปโหนกระแสจะไป ออกรายการประเด็นอะไร ก็คุยกันดีๆก็ถามว่าหลวงพี่ไปประเด็นอะไร ประเด็นอะไรหลวงพี่จะไปประเด็นอะไร เรื่องอะไร
ก็มันเป็นเรื่องที่ โหนกระแสก็ดีนะฮะรายการตีสิบของวิทยวัฒน์ก็ดี เอาแต่คนนะฮะที่มีความคิดลบนะฮะ ในมุมลบในมุมที่คับแคบนะฮะในมุมที่ผิด นะฮะไม่ถูกทำนองคองธรรมเนี่ยเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระสงฆ์เนี่ย มาออกอยู่ฝ่ายเดียวนะมาฝ่ายเดียวมาโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว นะฮะ มันซึ่งมันสื่อเนี่ยมันควรมีจรรยาบรรณนะสื่อเนี่ยควรวางตัวเป็นกลางนะฮะถ้าจะเชิญฝ่าย ทัศนคติลบมาก็ต้องเชิญฝ่ายที่มีทัศนคติบวกมาด้วยนะฮะเพื่อความเป็นกลางเพื่อความรู้ของสังคมนะฮะ อันนี้ไม่เลยกี่ครั้งกี่ครั้งก็เอาแต่ พวก นะฮะ พวกเลวพวกนรกมาทั้งนั้น มาโจมตี มันใช่เหรอ เราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องไง
แล้วหลวงพ่อรู้ได้ไงครับว่าเขาคิดลบกับพระพุทธศาสนา
คุณม่อนลงไปแล้ว ก็ถามทำไมไม่ตอบถามก็ถามว่าลบมันอย่างโจมตีพระพุทธรูปเนี่ยโจมตีพุทธคุณเนี่ย มันดีหรือมันเลว คุณไม่ตอบ
แล้วเมื่อกี้ผมได้ยินหลวงพ่อไหมหลวงพ่อเสียงหลวงพ่อขาดขาดหายหาย การบูชาพุทธคุณมันก็ดีครับพุทธคุณของพระพุทธเจ้ามี3ประการ ผมว่าไม่ใช่ว่าไม่ดี
ก็นั่นแหละก็ม่อน
ถ้า
ก็แพรรี่เขาว่าไม่ดีนะแพรรี่เขาว่าไม่ดีเบียร์เขาว่าไม่ดี
บูชา
เขาว่าเลวว่าชั่วอย่างเงี้ย ว่ามอมเมาว่าลุ่มหลงเนี่ยคุณจะว่ายังไง ฮะ
หลวงพ่อต้องกลับไปดูเขาว่าตอนไหนครับ คุณแพรรี่เขาก็ไม่ได้ว่าอย่างนั้น คุณแพรรี่เขาก็แนะนำการบูชาอย่างที่ถูกต้อง
เขาว่ามาตลอด5 ปี 10 ปีคุณตามืดหูบอดตาหนวกได้ไงนะเขาว่ามาเป็น10 ปีแล้วไม่ใช่มาเพิ่งว่านะ
เขานี่คือใครครับเขาว่านี่คือใคร
โอ้นี่ปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ยก็พูดถึงอยู่2 คนแพรรี่กับเบียร์เนี่ยปัญญาอ่อนหรือเปล่า ฟังแค่นี้ยังไม่รู้เรื่องเนี่ย
หลวงพ่อต้องหาคลิปมายืนยันนะครับหลวงพ่อจะไปใส่ร้ายเขาแบบนั้นไม่ได้
คลิปเต็มไปหมดเลยยืนยันอะไรคลิปเต็มไปหมดเลยเนี่ยคุณหูหนวกตาบอดเนี่ยคุณไม่เปิดใจอ่ะคุณหลงมัวเมาลุ่มหลงอ่ะไปหลงเสน่ห์นะฮะคนตื่นทำไปหลงเสน่ห์แพรรี่เหรอฮะ
ผมไม่ได้ลงเสน่ห์ใครครับผมลงเสน่ห์พระพุทธ
คุณไปดูสิคลิปเต็มไปหมดอ่ะฮะคุณมองไม่เห็นเลยอ่ะ คุณสุเมธต้อนรับหน่อยเพชรแก้ว
ครับพอดีผมอยากสอบถามอาจารย์ก็ฟังอยู่ตลอดนะครับ อยากให้อาจารย์ขยายความเรื่องพระพุทธคุณพระพุทธคุณคืออะไรครับอาจารย์
เนี่ย คุณแขวนพระเครื่องบ้างหรือเปล่าล่ะ
แขวนครับแขวนผมก็แขวนเอาแขวนเรื่องจริงคือแขวน
เนี่ย คุณแขวนพระเครื่องคุณลองตอบในความหมาย
แต่ไม่ผมถามเรื่อง
คุณลองตอบความหมายในพุทธคุณในของคุณก่อน
พระพุทธคุณ ไม่ต่อไปนี้ก่อนต่อไปนี้ก่อนเรื่องพระพุทธคุณก่อนพระพุทธคุณหมายถึงอะไรนั่นช่วยตอบให้ผมฟังหน่อย
ก็จะตอบให้ฟังแต่อาตมาอยากจะฟังสิ่งที่คุณทำไมคุณถึงแขวนพระเครื่องก็ช่วยตอบหน่อย
ไม่ผมถามอาจารย์ก่อนเดี๋ยวไปเป็นขั้นตอนครับเดี๋ยวอาจารย์ช่วยตอบผมหน่อยว่าพระพุทธคุณคืออะไรช่วยตอบผมหน่อย ช่วยขยายความให้ผมฟังหน่อย
ถ้าอย่างนี้ก็คุยไม่รู้เรื่องเนี่ยคุณก็คืออาตมาเนี่ยจะตอบแต่เมื่อคุณตอบแล้วอาตมาอยากจะรู้ทัศนคติของคุณ นะคุณจะมารู้ทัศนคติของอาตมาอาตมาก็ขอรู้ทัศนคติของคุณบ้าง
อาจารย์ต้องผมถามอาจารย์ ไม่ ผมถามอาจารย์ผมขอความรู้อาจารย์ผมขอความรู้อาจารย์เป็นผู้รู้ผมขอความรู้อาจารย์ช่วยตอบผมหน่อยผมเป็นฆราวาสผมไม่มีความรู้อะไรมากมาย
ขออนุญาตคุณสุเมธนะครับในเมื่อกี้อาจารย์ยังบอกว่าอาจารย์ยังรู้เรื่องพระพุทธคุณอยู่เลยครับ ท่านยังถามผมเลยว่าพุทธคุณคืออะไร พุทธคุณพระเครื่องครับ
อาจารย์ได้ยินที่ผมถามไหมครับ
สวัสดีครับจอสองจอสามสวัสดีครับนมัสการครับ สวัสดีครับสวัสดีครับจอห้าสวัสดีครับผม
ทักทายทุกคน
ในเมื่อหลวงพ่อยังไม่รู้พุทธคุณพระเครื่องหลวงพ่อก็ควรไปศึกษาพุทธคุณของพระพุทธเจ้าก่อนนะครับ คุณของ
คือการคุยเนี่ยนะคุณถามมา อาตมาก็ตอบไปเมื่ออาตมาถามกลับคุณก็ต้องตอบแต่คุณไม่เคยตอบคำถามจะมา checklist อาตมาอย่างเดียว นะ
อาจารย์ เมื่อกี้พี่สุเมธก็ถามแล้วอาจารย์ยังไม่ตอบเลยอ่ะ
มันไม่ใช่การสนทนาแลกเปลี่ยน
อาจารย์ฟังก่อนดิ เมื่อกี้พี่สุเมธก็ถามอาจารย์ยังไม่ตอบเลยอ่ะเรื่องพุทธคุณอ่ะ
ในเดี๋ยวผมขออนุญาต
อาตมาก็ถามกลับ
ไม่ต้องถามกลับเมื่อกี
อาตมาก็ถามกลับว่าคุณมีทัศนคติยังไง
้อาจารย์ใช้เขาเมื่อกี้อาจารย์ใช้เขาถามเนี่ยปกป้องศาสนาเนี่ย
ที่แขวนพระ
เขาบอกอยู่ว่าให้เขาตอบให้เขาตอบแล้วเนี่ยอาจารย์ไม่ยอมตอบอ่ะอาจารย์ต้องตอบก่อนดิ
ก็จะตอบให้ตรงใจ ก็ต้องถามว่าคนแขวนพระเนี่ยคุณมีทัศนคติยังไงคุณแขวนพระ
ไม่ได้ตอบให้ตรงใจตอบให้คนเขาฟังกันเนี่ยคน 1,300 คนเนี่ย มึนชิบหายเลยอาจารย์โอ้โห
เนี่ย
ขออนุญาตครับพระอาจารย์พระพุทธศาสนากับพระเครื่องอะไรเกิดก่อนนะ
ทำไมคุณตอบไม่ได้คุณแขวนพระทำไมคุณตอบไม่ได้ ฮะ
ไม่ใช่ผม
ทำไมคุณตอบไม่ได้ก็คุณแขวนพระเนี่ย
ถามต้นที่มาก่อนที่มาก่อน ถามที่มาของที่เกิดก่อน พระพุทธคุณคืออะไรแล้วก็พระพุทธเจ้าเกิดก่อน พระเครื่องไหม พระเครื่องมาทีหลังไหมพระเครื่องที่เขาปลุกเสกกันมาทีหลังไหมแต่ขอถามเรื่องพระพุทธคุณก่อนอธิบายให้คนฟังหน่อย ว่ามันคืออะไรมันต้องแยกเป็นสองอย่างอาจารย์อย่ามารวมกัน
คือเขาเข้าใจไหมว่าอาตมาจะตอบให้แต่ถามทัศนคติของคุณหน่อยว่าคุณแขวนพระเครื่องทำไม
อ๋อ อันนั้นพี่สุเมธผมขออนุญาตถามนะครับ
ผมตอบอาจารย์ได้อยู่แล้วแต่ให้อาจารย์ตอบผมก่อนเดี๋ยวผมค่อยเป็นขั้นตอนไปเอาผมถามอาจารย์ก่อนอาจารย์ตอบผมก่อนเดี๋ยวผมค่อยตอบอาจารย์กลับ อธิบายให้คนฟังก็เข้าใจก่อน
นะในเมื่อพระพุทธคุณของ
แสดงว่าคุณไม่ได้ต้องการที่จะรู้แต่ว่าต้องการที่จะมา checklist อาตมาอย่างเดียว ใช่ไหม
คือเอาแบบนี้ครับ
เวทีตรงนี้เนี่ย
พระอาจารย์ครับ
เวทีตรงนี้เนี่ย
ไม่ที่สำคัญคือคุณสุเมธก็ถามพระอาจารย์ก่อนนะ
พระอาจารย์เคยโต้แย้งเรื่องกระทู้ธรรมบ้าง
คือเวทีตรงนี้
แต่พระอาจารย์
ไหม
เนี่ย
ถามย้อนกลับอีก
เวทีตรงนี้เนี่ย จะมาจับผิด หรือจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้
ไม่ มันไม่มีใครจับผิดครับในเมื่อท่านอ่ะว่าผมอ่ะ ท่านว่าผมเป็นศาสนาอื่นว่าผมมาทำลายศาสนาพุทธอ่ะท่านก็ไม่รู้จริงนี่ครับว่าผมนับถือศาสนาไหน
ที่ปกป้องศาสนาเมื่อกี้อาจารย์เขาบอกว่าด่าว่าพวกอาจารย์เบียร์แพรรี่เป็นพวกนรกเนี่ยระวังนะโดนดูหมิ่นนะผมบอกให้ เขาขายดูหมิ่นนะพรบคอมพิวเตอร์โดนหนักผมบอกให้นะโดนหนักนะ
ผมขอถาม ในเมื่อ พุทธคุณของพระเครื่องท่านยังไม่รู้ผมขอถามพุทธคุณเก้าของพระพุทธเจ้าหน่อยครับมีอะไรบ้าง ได้ไหมครับ
ประเด็นนะพระอาจารย์ครับประเด็นคือ
ก็ไปฟ้องนะ
พี่สุเมธก็ถามพระอาจารย์ก่อนแต่พระ
ถ้าเข้าข่ายดูหมิ่นก็ไปฟ้อง
อาจารย์มาถามกลับ โอ้ย
คือในเรื่องพุทธคุณผมอาจ
ไปฟ้อง
ในเรื่อง
ถ้าเข้าข่ายดูหมิ่นก็ไปฟ้อง
ในเรื่องพุทธคุณของพระเครื่องผมอาจจะไม่รู้ครับแต่ผมขอถามในหลักพระพุทธศาสนานะครับ พุทธคุณเก้าของพระพุทธเจ้าคืออะไรครับ
ถ้าคุณคิดว่าของคุณดี
พระอาจารย์ช่วยตอบพุทธคุณเก้าของพระพุทธเจ้าให้ฟังหน่อยครับ ผมไม่รู้พุทธคุณพระเครื่องครับ แต่ผมรู้ในหลักคำสอนพุทธคุณเก้าของพุทธเจ้าครับ ท่านช่วยตอบให้ผมฟังได้ไหมครับ
เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ที่พระอาจารย์ repost เนี่ย repost แต่ผู้หญิงเนี่ยเพราะว่าอะไรครับ อยากรู้แค่ตรงนี้เลย ว่าทำไมพระอาจารย์ repost แต่ผู้หญิงอ่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้อ
แล้วอย่างนี้จะรู้เรื่องกันได้ยังไงอาจารย์ไม่ตอบสักอย่างแล้วมีคนถามทุกคืนผมก็ดูทุกคืนเห็นมีคนถามแต่อาจารย์จะแย้งไปเรื่องอื่นตลอดแล้วถ้าไปโต้แย้งกับเขาในทีวีออกทีวีไปแล้วมันจะโต้แย้งกระทู้ทำก็ได้ยังไงอาจารย์แล้วมันไม่เสียหน้าใหญ่อะ ขนาดนี้ยังตอบเขาไม่ได้ยังตอบให้เขาไม่ได้ทำความกระจ่างให้กับประชาชนคนที่ไม่รู้ไม่ได้แล้วทำยังไงดีอะแบบนี้
ขออนุญาตอาจารย์สุเมธนะครับ อาจารย์สุเมธครับ
ครับผมครับผมครับผม
ในเมื่อ ท่านถามผมว่าในเมื่อพุทธคุณคือการบูชาของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับพระพุทธเจ้าบอกว่าใครจะบูชาเราก็ควรบูชาหรือไม่บูชามันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อ่าใช่ครับ
แล้วท่านมาบอกว่ามันในหนังสือในพระไตรปิฎกไม่มีเนี่ยคือสรุปคือพระไตรปิฎกนี้มันผิดใช่ไหมครับ แล้วคือท่านถามพุทธคุณพระเครื่องผมยอมรับว่าผมไม่รู้ผมไม่ได้ศึกษาด้านนี้ แต่ผมถามพุทธคุณของพระพุทธเจ้า เก้าอย่างนี้ท่านตอบให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ นะท่านก็เบี่ยงเบนเงียบ
สวัสดีครับ
พระอาจารย์เงียบเลยนะ เงียบเลยนะ
สวัสดีอ้วน อ้วนได้ยินไหมอ้วน
สวัสดีครับ เจ้าเจสวัสดีครับเจ้าเจสวัสดีครับผม
ขอไม่เรียกพระครูนะครับเพราะไม่ได้มองว่าเป็นพระ อ้วนตอบไม่ได้ก็บอกว่าตอบไม่ได้อ้วน อย่าไปเฉย
ผมอยากรู้
ถามซ้ำถามซ้อนอ้วน
ขอ แล้วผมขอถามหน่อยครับการที่ท่านได้พระครูมาเนี่ยคือความหมายพระครูคืออะไรครับ ความหมายของพระครูคืออะไรเอ่ย
อ้าวตอบสิอ้วน เอ้ยจะเกาปากทำไมเดี๋ยวก็ปากแตกหรอก ตอบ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 
<laughs> นี่ ทำไมไม่คุยกันล่ะเชิญขึ้นมาคุยอ่ะกะมาลุมมันทำไมคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องยิ้ม ก็นี่ไงคุยแล้วมึงไม่ตอบอ้วนเอ้ย
ฮะ จะมาลุมมันเดียวใช่ไหมเนี่ย
วิ่งอยู่เนี่ยถามจานอยู่เนี่ยก็จานไม่ตอบอ่ะ
ให้มาคุยกัน
อ้วนก็ตอบเขาสิอ้วนเอ้ยมาลูบหัวหน่อย
มันก็เหมือนกันอ่ะอาตมาถามกลับเขาก็ไม่ตอบจะให้อาตมาตอบอะไรอ่ะ
เอาก็ทีเขาถาม
เอาผม
นะ
ก่อนก็ไม่ตอบ
ตอบไว้ผมตอบไว้นะ
ก็ให้
พุทธคุณคือ
พวกคุณที่รู้เนี่ย
คุณของพระพุทธเจ้าเอาผมตอบพระอาจารย์แล้ว
ช่วยกันตอบหน่อยได้ไหม
ทีนี้พระอาจารย์ตอบมาว่าคุณของพระ
ไม่แต่
พุทธคุณความหมายของพระอาจารย์คืออะไรเอาผมตอบให้พระอาจารย์แล้ว
อ้วนก็บอกเขาไปว่าอ้วนตอบไม่ได้อ้วนไม่รู้แค่นั้นเขาก็เข้าใจแล้วอ้วนเอ้ย
คือ ผม ก็บอกว่าผมไม่ได้
ในหลักการในหลัก
ผมไม่ได้ศึกษาพุทธคุณของพระเครื่องแต่ผมศึกษาพุทธคุณของพระพุทธเจ้าครับ แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าพระเครื่องมันเป็นยังไงยังไงคือผมไม่ได้หมิ่นพระเครื่องครับแต่
มาถามอย่างนี้ อย่างพระพุทธ รูปการบูชา
ปวดไป มาแม่ง
มันเลวยังไงมันช่วยยังไงปฏิเสธอ่ะพวกคุณช่วยตอบหน่อยดิ เอาง่ายๆเนี่ย